เราจะได้ทำพิธีเปิดนะครับ เพราะว่าท่านประธานก็เดินทางมาถึงบริเวณงานนะครับ มานั่งรอแล้วนะครับ ก็ขอเชิญตอนนี้เลยนะครับ
แล้วทีมไหนบ้างคะพรพ่อภูดินกับนครมาแล้วยังเอ่ย มาเข้าแถวแล้วยังเอ่ย ที่เข้าร่วมงานนะคะ
ทีมพรพ่อภูดินนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำพิธีเปิด นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เปิดเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเข้าสู่นะครับ การแข่งขันนะครับนะการแข่งขันเพราะฉะนั้นว่าเชิญที่นี่นะครับ พ่อภูดินเนาะ
หน้าเวทีนะคะ
ตอนนี้กำลังจะประกอบพิธีเปิดท่านผู้ชม
ก่อนนะคะ ร่วมกันให้ได้เยอะๆนะคะ
ร่วม พิธีเปิดในครั้งนี้นะครับก็เชิญนะครับแถวด้านหน้านะครับ เพื่อร่วมพิธีเปิด
เล็กน้อยนะคะ สู่ช่วงที่เปิด วัดโครงการวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่ 8 กิจกรรมการแข่งขันเรือ 40 ฝีพาย ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะ ท่านสุวรรณเนตรเนติกุลนะคะ จุดธูปเทียนบูชาองค์พระใหญ่ค่ะ ค่ะองค์พระใหญ่แห่งนี้นะคะ เป็นที่สักการะนะคะของชาวบ้านหนองฮู ของชาวตำบลอีเซนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอสุวรรณเนตรเนติกุลนะคะนายอำเภอโพธิ์ศรีสุขึ้นบนเวทีนะคะที่ท่าน ประธานบนเวทีพร้อมภรรยานะคะเรียนเชิญท่านนายกแท่งสุระผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
เรียนท่านสุวรรณเนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาว 40 ฝีพาย โครงการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำ ลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์ศรีสะเกษสุรินทร์ครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซได้ร่วมกับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและเครือข่ายลุ่มน้ำห้วยทับทัน ได้จัดงานประเพณี วัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันครั้งที่ 8 ประจำปี พ.ศ. 2566 ขึ้น วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการจัดการโครงการประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำ การมีการแข่งขันเรือยาวขนาด 40 ฝีพาย โดยมีเรือยาวทั้งสองฝากฝั่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ประกอบไปด้วย เรือนครเทวีจากเทศบาลตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ อีแหลวลอดฟ้าจากบ้านเปาะ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ เรือ วอนพ่อภูดิน จากวัดบ้านพึ่ง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ และเรือผ่านบัวขาวจากบ้านห้วย อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ในการจัดงานครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากคณะกรรมการลุ่มน้ำห้วยทับทัน นายกองค์กรปกครองท้องถิ่นในเขตลำน้ำห้วยทับทันทั้งอำเภอรัตนบุรี อำเภอบึงบูร อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอห้วยทับทัน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะทูตวัฒนธรรมทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทันทั้งสองฝั่ง โรงเรียนบ้านอีเซกุราชวิทยา อปพร โรงเรียนเบญจคามวิทยาประชาสรรค์และโรงเรียนต่างๆในเขตลุ่มน้ำห้วยทับทัน ส่วนราชการในพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อให้การจัดงานขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ ที่ตั้งไว้กับผมเคยขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มสานสัมพันธ์ศรีสะเกษสุรินทร์ครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 กิจกรรมการแข่งขันเรือยาว 40 ฝีพาย เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ นะครับท่านนายกแท่งสุระนะครับนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลตาโกนนะครับอำเภอเมืองจันทร์นะครับกรรมการลุ่มน้ำ ห้วยทับทันนะครับทั้งจาก สุรินทร์และศรีสะเกษนะครับ แล้วก็คณะผู้จัดงานนะครับแล้วก็นะครับก็คือทีมเรือนะครับ40ฝีพายนะครับทั้ง4ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม พ่อภูดินนะครับจากบ้านพึ่งอำเภอราศีสไลยนะครับทีมอีแหลวลอดฟ้านะครับจากบ้านเปาะอำเภอบึงบูรทีมผ่านบัวขาวนะครับจากบ้านห้วยอำเภอราศีสไลย ทีมนครเทวีนะครับจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งถือว่าเป็น ผู้ที่ อนุรักษ์นะครับประเพณีของคนไทยนะครับก็คือการแข่งเรือนะครับเพราะว่าประเทศไทยเราอยู่คู่กับสายน้ำนะครับสายน้ำคือชีวิตนะครับทั้งการอุปโภคบริโภคนะครับการเกษตรต่างๆนะครับซึ่งก็หลังจากฤดูฝนนะครับก็ ระดับน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างคงที่นะครับทาง พี่น้องคนไทยก็จะจัดแข่งเรือนะครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ความสามัคคีนะครับร่วมกันนะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับก็โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับอำเภอ ในลุ่มน้ำห้วยทับทันต่างๆนะครับในการจัดงาน วัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์ศรีสะเกษสุรินทร์ครั้งที่8นะครับในปี 2566 นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับหลายนะครับเมื่อเช้าก็มีการวิ่งอีเซรันนะครับเมื่อคืนก็มีมวย นะครับแล้วก็คืนนี้ก็มีคอนเสิร์ตต่างๆนะครับรวมถึงการ ออกร้านจำหน่ายสินค้านะครับ ซึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมประเพณีนะครับหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยของเรานะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคณะผู้จัดงานนะครับแล้วก็ในช่วงปลายปีนะครับจังหวัดศรีสะเกษก็มีงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยนะครับระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 นะฮะอันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไป เที่ยวงานนะครับแล้วก็ทำบุญนะครับแล้วก็ ใน ปี 2567 นะฮะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเรามีงานเทศกาลบุญข้าวจี่นะครับมหัศจรรย์ของดีโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับก็กิจกรรมก็มี7 วัน 7 คืนนะครับเรามี กิจกรรมต่างๆมากมายนะครับการประกวดการแข่งขันนะครับรวมถึงการประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่องนะครับของส่วนราชการนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็มีศิลปินนะครับเสียงอีสานนะครับแล้วก็ไหมไทยนะครับในวันที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับแล้วก็ มนแคนแก่นคูนในวันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับนี่ก็เชิญ เที่ยวชมงานนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ คณะผู้จัดงานแล้วก็เรือทั้ง 4 ทีมนะครับรวมถึง เรือหาปลาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขัน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะครับก็ฝากรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับแล้วก็การมีน้ำใจนักกีฬาร่วมกันนะครับก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานแข่งขันเรือยาว 40 ฝีพายนะครับในการจัดงานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์ศรีสะเกษสุรินทร์ครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขออนุญาต ลั่นคล้องนะคะ
ครับพร้อมกันครับ กล้องพร้อมหนึ่ง ครับผม
ค่ะลั่นคล้องนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดการแข่งขันเรือ 40 ฝีพายประจำปี 2566 ค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพ ชิดหน้าเวทีก่อนนะคะ แล้วก็หันหน้า ไปทางเต็นท์ฝั่งนู้นก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะคะถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ก็เห็นรอๆถ่ายภาพน้ำแน่กับได้เนาะ ขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะ ภาพที่หนึ่งขออนุญาตยิ้มก่อนนะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ นะคะภาพที่สองนะคะ1 2 3กดไลค์ค่ะ ยกไม้พายนะคะยก 1 2 3เฮ้ไม้พายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะคะพร้อมยานะคะขอขอบคุณท่านนายกแท่งสุระนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโกนนะคะอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณทีมเรือทุกทีมนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะขอบคุณ ทางท่านอสมและก็ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ
เจอกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นขบวนพิธีการเปิดท่านผู้ชม ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวติดตามชมในช่วงถัดไปนะครับสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธีนะคะ ร่วม เราจะได้โชว์ฝีพายก่อนนะคะ